Maru แมวญี่ปุ่นผู้คลั่งไคล้กล่อง ตามติดชีวิตสุดฮาของเจ้าเหมียวจอมซนที่รักการมุด พอดแคสต์ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวของแมวตัวหนึ่งที่โด่งดังไปทั่วโลก ด้วยความน่ารักน่าเอ็นดู และความชื่นชอบในสิ่งของที่หลายคนอาจมองข้ามไป นั่นก็คือ กล่องนั่นเอง คุณเคยได้ยินชื่อ Maru ไหมคะ หรือบางทีคุณอาจจะเคยเห็นเจ้าเหมียวลายสก๊อตสีน้ำตาลตัวอ้วนกลม มุดเข้ามุดออกกล่องสารพัดขนาดบนโลกออนไลน์มาบ้างแล้วก็ได้ วันนี้เราจะมาตามติดชีวิตสุดฮาของเจ้าเหมียว Maru แมวญี่ปุ่นผู้คลั่งไคล้กล่อง มาดูกันว่าอะไรที่ทำให้ Maru กลายเป็นขวัญใจของคนรักแมวทั่วโลก และอะไรคือเสน่ห์ที่ทำให้เจ้าเหมียวตัวนี้หลงรักการมุดกล่องเป็นชีวิตจิตใจ Maru คือใคร Maru แปลว่ากลมในภาษาญี่ปุ่น เป็นแมวพันธุ์ Scottish Fold เพศผู้ เกิดเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2007 ที่ประเทศญี่ปุ่น Maru อาศัยอยู่กับเจ้าของชื่อ Mugumogu ซึ่งเป็นผู้ที่ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตประจำวันของ Maru ลงบน YouTube และบล็อกส่วนตัว จนทำให้ Maru กลายเป็นแมวเซเลบที่มีผู้ติดตามมากมาย Maru ไม่ได้เป็นแค่แมวธรรมดาธรรมดาที่น่ารักเท่านั้น แต่ Maru ยังมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร นั่นก็คือความรักที่เขามีต่อกล่องทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นกล่องขนาดเล็ก กล่องขนาดใหญ่ กล่องกระดาษ กล่องพลาสติก หรือแม้แต่ถุงช้อปปิ้ง Maru จะพยายามมุดเข้าไปอยู่ในนั้นให้ได้ จุดเริ่มต้นของความคลั่งไคล้กล่อง Mugumogu เจ้าของของ Maru ได้เริ่มสังเกตเห็นความสนใจของ Maru ที่มีต่อกล่องตั้งแต่ Maru ยังเป็นลูกแมวตัวน้อยๆ เมื่อใดก็ตามที่มีกล่องอยู่ในบ้าน Maru จะรีบวิ่งเข้าไปสำรวจทันที และพยายามที่จะเข้าไปอยู่ในนั้นให้ได้ ถึงแม้ว่ากล่องนั้นจะมีขนาดเล็กกว่าตัวเขามากก็ตาม Mugumogu ได้เริ่มถ่ายคลิปวิดีโอของ Maru ขณะที่กำลังเล่นกับกล่องต่างๆ และอัปโหลดลงบน YouTube ในปี 2008 ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากผู้ชมอย่างรวดเร็ว ผู้คนต่างหลงใหลในความน่ารักน่าเอ็นดู และความมุ่งมั่นของ Maru ที่จะเข้าไปอยู่ในกล่องทุกใบ ทำไม Maru ถึงชอบกล่องนักนะ คำถามที่หลายคนสงสัยก็คือ ทำไม Maru ถึงชอบกล่องมากขนาดนี้ มีหลายทฤษฎีที่พยายามอธิบายพฤติกรรมนี้ของ Maru เช่น ความรู้สึกปลอดภัย กล่องอาจเป็นที่ที่ทำให้ Maru รู้สึกปลอดภัยและอบอุ่น เนื่องจากเป็นพื้นที่แคบๆ ที่ปกป้องเขาจากภายนอก สัญชาตญาณนักล่า แมวเป็นสัตว์นักล่าโดยธรรมชาติ และกล่องก็เป็นที่ซ่อนตัวที่สมบูรณ์แบบสำหรับซุ่มโจมตีเหยื่อ ถึงแม้ว่าเหยื่อของ Maru จะเป็นแค่ของเล่นก็ตาม ความอบอุ่น กล่องกระดาษเป็นฉนวนกันความร้อนที่ดี ทำให้ Maru รู้สึกอบอุ่นสบาย โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว ความอยากรู้อยากเห็น แมวเป็นสัตว์ที่อยากรู้อยากเห็น และกล่องก็เป็นสิ่งที่ดึงดูดความสนใจของพวกเขา เพราะมันเป็นสิ่งใหม่ที่พวกเขาอยากจะสำรวจ ไม่ว่าเหตุผลที่แท้จริงจะเป็นอะไร สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ Maru มีความสุขกับได้อยู่ในกล่อง และความสุขของเขาก็ส่งต่อมาถึงผู้ชมทั่วโลกด้วยเช่นกัน ไฮไลท์ความฮาและความน่ารักของ Maru ตลอดหลายปีที่ผ่านมา Maru ได้สร้างวีรกรรมสุดฮาและความน่ารักมากมาย ที่ทำให้แฟนๆทั่วโลกต้องอมยิ้ม หนึ่งในไฮไลท์ที่โด่งดังที่สุดก็คือ คลิปวิดีโอที่ Maru พยายามมุดเข้าไปในกล่องที่มีขนาดเล็กกว่าตัวเขามาก ถึงแม้ว่าเขาติดอยู่บ้าง แต่ Maru ก็ไม่ยอมแพ้ และพยายามต่อไปจนกระทั่งเขาสามารถเข้าไปอยู่ในกล่องได้อย่างสำเร็จ นอกจากนี้ Maru ยังมีความสามารถพิเศษในการตรงตัวบนขอบกล่อง และการกระโดดเข้าไปในกล่องอย่างแม่นยำ แม้ว่ากล่องนั้นจะอยู่สูงจากพื้นก็ตาม ความสามารถเหล่านี้ทำให้ Maru ดูเหมือนนักกายกรรมแมวที่เก่งกาจ อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ Maru เป็นที่รักของคนทั่วโลก ก็คือความเป็นกันเองและขี้เล่นของเขา Maru มักจะทำท่าทางตลกตลกและแสดงความรักต่อ Mugumogu เจ้าของของเขาอย่างเปิดเผยทำให้ผู้ชมรู้สึกผูกพันกับ Maru และเหมือนได้รู้จักเขาเป็นส่วนตัว Maru กับฮานาและมีริ ครอบครัวแมวสุดอบอุ่น ต่อมา Maru ก็ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวอีกต่อไป เพราะ Mugumogu ได้รับเลี้ยงแมวตัวเมียอีก2ตัว ชื่อฮานาและมีริมาอยู่ด้วยกัน ฮานาเป็นแมวพันธุ์ Scottish Fold เหมือนกับ Maru ส่วนมีริเป็นแมวพันธุ์มินสกิน ทั้ง 3 ตัวกลายเป็นเพื่อนซี้กัน และมักจะเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน ถึงแม้ว่า Maru จะยังคงเป็นดาวเด่นของบ้าน แต่ฮานาและมีริก็มีบทบาทสำคัญในการเติมเต็มชีวิตของ Maru และทำให้บ้านของ Mugumogu เต็มไปด้วยความรักและอบอุ่น ฮานามักจะตามใจ Maru และยอมให้ Maru แย่งกล่องของเธอไป ส่วนมีริก็เป็นเพื่อนเล่นที่กระตือรือร้นของ Maru ทั้ง 3 ตัวมักจะนอนกอดกัน และเล่นด้วยกันอย่างมีความสุข Maru มากกว่าแค่แมวเซเลบ Maru ไม่ได้เป็นแค่แมวเซเลบที่มีชื่อเสียงโด่งดังเท่านั้น แต่ Maru ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสุข ความเรียบง่าย และความรักที่บริสุทธิ์ Maru สอนให้เราเห็นว่า ความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่สิ่งของราคาแพง หรือชื่อเสียงเงินทอง แต่อยู่ที่การได้ทำในสิ่งที่เรารัก และการได้อยู่กับคนที่รัก Maru ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรักแมวทั่วโลก ให้หันมาใส่ใจ และดูแลแมวของตัวเองให้ดีที่สุด เพราะแมวทุกตัวมีความพิเศษ และมีเรื่องราวที่น่าสนใจในแบบของตัวเอง คุณล่ะ เคยเจอแมวแบบ Maru ไหม ฟังเรื่องราวของ Maru มาถึงตรงนี้แล้ว คุณเคยเจอแมวที่คลั่งไคล้อะไรบางอย่างเป็นพิเศษบ้างไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นกล่อง ถุงพลาสติก หรือแม้แต่เส้นด้ายเล็กๆ น้อยๆ ลองสังเกตพฤติกรรมของแมวของคุณดูนะคะ แล้วคุณอาจจะค้นพบความน่ารัก และเอกลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ของพวกเขาก็ได้ หรือถ้าคุณมีเรื่องราวเกี่ยวกับแมวของคุณที่อยากจะแบ่งปันให้เราฟัง ก็สามารถคอมเมนต์มาเล่าให้เราฟังได้เลยนะคะ เราอยากฟังเรื่องราวของแมวทุกตัวเลยค่ะ บทสรุป ความสุขที่เรียบง่ายของ Maru เรื่องราวของ Maru ทำให้เราได้เห็นว่า แมวเป็นสัตว์ที่น่ารัก น่าเอ็นดู และมีเสน่ห์เฉพาะตัว ถึงแม้ว่า Maru จะเป็นแค่แมวธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่ง แต่ความรักที่เขามีต่อกล่อง และความสุขที่เขาได้รับจากการได้อยู่ในกล่อง ก็สามารถสร้างความสุขให้กับคนทั่วโลกได้ ไม่ว่าแมวของคุณจะชอบอะไร ไม่ว่าพวกเขาจะมีนิสัยแบบไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การมอบความรัก ความอบอุ่น และการดูแลเอาใจใส่ให้กับพวกเขา เพราะแมวทุกตัวสมควรที่จะได้รับความรัก และพวกเขาก็พร้อมที่จะมอบความรักกลับคืนมาให้เราอย่างไม่มีเงื่อนไข วันนี้เรื่องราวของ Maru ก็จบลงแล้วค่ะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการฟังพอดแคสต์ของเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า กับเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงแสนรักตัวอื่น ๆ ที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ก่อนจากกันไป ขอฝากประโยคที่คนรักแมวหลายคนคงคุ้นเคย แมวไม่ได้เข้ามาในชีวิตเราเพื่อทำให้ชีวิตเราสมบูรณ์แบบ แต่แมวเข้ามาในชีวิตเราเพื่อทำให้ชีวิตเรามีความสุขมากขึ้น แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย